แต่ก็อย่าลืมว่าครูนั่นเขาก็ใช้ได้อยู่นะถามเลยต้องถามว่า หยองกับแอมผู้ใดชนะสิได้น่ะจอกเดียวน่ะ
ได้แบ้มาเลยคือบ่ หัวไก่คือบ่มันนี่
เขาก้อยวัดไปวัดมาอยู่
ว่าหันเล่นยังมันหัวหรือก้อย
ก้อย
เก่งชื่ออะไรนะ ฝั่งนู้นอ่ะน้อยกับอะไร
น้อยกับอาม
อาม
น้อยอาม
เบอร์ซี่บักอามแท้ๆนั่นน้อยเสื้อสม เกมสิจบเลยแกเอ้ย
ไปไง ฮะ อยู่สนามตะกร้อ ฮะ
ไอ้บักไอ้บัก
ครับยังไงอยู่สนามตะกร้อ
ไอ้ บักหยองกับบักนี่ผู้ใดเดียวกันผู้ใดชนะ
บ่
บ่
อยู่ไหน
ผู้ตะเล่นอยู่สนาม
เดินสวนไปสวนมาอยู่เนี่ยน่าจะโดนแล้วนี่
ครับมาชมอีกคู่นะครับเหลี่ยมป๊อกเดียวนะครับฝั่งโน้นเป็นน้อยร้อยเอ็ดหรือว่าน้อยบางบอนนะครับ กับ อาร์มบางบอนนะครับเจ้าแอม เถียงเหนียวต่อสองหนึ่งนะครับเป็นฉายาเถียงเหนียวนะครับต่อสองหนึ่งป๊อกเดียวครับ ต้องข้ามสถานเดียวนะครับอ่าพม่าหยองลบน้อยยังไงเอาครับน้อยครับแอม น้อยโหนมงเอาครับแอมครับฉายาแอมยี่สิบหรือว่า ชอบเตะเซตละยี่สิบวันนี้มาสนาม ใหญ่ครับสนามกลางคืนครับถูกไฟเป็นเป็นยังไงปกติเก่งกลางวันครับ กลางคืนนี้ไม่ค่อยเก่งวันนี้มาดูต่อสองหนึ่งครับมาดู โอ้ลูกนี้ลงครับลูกนี้หัวดีนะครับฝั่งเจ้าอาร์ม ตอนนี้ขึ้นนำ แต้มนะครับเป็นสามต่อสองขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ มาชมคู่ที่สองในรายการวันนี้นะครับเป็นตะกร้อป๊อกเดียวนะครับแอม เถียงเหนียวต่อสองหนึ่ง สามต่อสองหยอดครับลูกนี้โอ้โหไม่ข้าม เอาครับแอมวันนี้มาสู้เต็มสูบนะครับ วันนี้มาสู้เต็มสูบ เหลี่ยมป๊อกเดียวนะครับเอายังไงเสือแปรล่างนะครับ ป๊อกเดียว ใครสนใจก็ทักมานะครับสูสีเตะได้หมดครับ เอาครับยังไงยังไงลูกนี้ครับแย่งกันทับตำแหน่งเจ้าน้อยร้อยเอ็ดแปรออก เอาครับแอมบอก คู่คู่นู้นนะครับเมื่อคืนหยองชนะขาดนะครับ หยองต่อสองหนึ่งชนะขาดนะครับเหลี่ยมป๊อกเดียวนะครับเหลี่ยมเดียวกัน วันนี้แอมเห็นหยองชนะขาดครับเลยอยากลองบ้างครับมันเป็นยังไงหยองพม่าทำไมถึงชนะขาด วันนี้ก็เลยติดใจครับเอาหยองชนะได้บอกว่ากูก็ชนะได้นะครับแอมบอก เพราะว่าแอมก็ถือว่าเก่งที่สนามสาทร เป็นเบอร์หนึ่งนะครับเสกสรรทับทองยังกินไม่ได้นะครับป๊อกเดียวนะครับ เก่งในบ้านครับออกนอกบ้านนี่โอ้คนละเรื่องครับมาชม เอาครับหนึ่งร้อยห้าท่านขอบคุณนะครับ เอาครับมาดูแอมครับแอมเถียงเหนียวฉายานะครับเถียงเหนียวเถียงไม่ได้ครับถ้าเตะในสาทรนี่เสียงดังมากครับคู่ต่อสู้บอกไม่มีสมาธิเล่น ออกข้างนอกไม่พูดแม้แต่คำเดียวนะครับ ถ้าอยู่ในบ้านในสาทรนี่พูดจนหนวกหูคู่ต่อสู้ไม่มีสมาธิเล่น คู่ต่อสู้จนขอครับขอไม่พูดได้ไหมพี่ ผมเล่นไม่ออกเล่นไม่ได้ เอาครับทักทายทุกท่านนะครับเข้ามารับชมนะครับเอาครับ อะไรอีกครับ กับใคร โอเคเอาครับ ยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตะโยงก่อนเสียโจ้เอาตะโยงก่อน อะไรวะ ห้าต่อสามเอายังไงครับเติมไปโอ้ยังไงครับเอายังไง ยังไงเอาครับ เอาลูกนี้โอ้เจ้าอามหยอดไม่ข้าม หกต่อสามนะครับ เอาครับยังไงลูกนี้โต้ยาวครับแอมนี่ฉายาหัวรีโมทนะครับหัวรีโมทวันนี้มาหัวสองครับฝั่งนู้นสองหัว เอาครับพื้นนี้แน่นนะครับแอมแน่นครับ เอาครับเจอเหลี่ยมครับลูกนี้ทันหรือเปล่าโอ้ทันเฉยครับต้องให้แอมครับ ฉายาก็บอกแล้วเถียงเหนียวครับโอ้ดูระบบหายใจ โอ้โหหน้าเป็นยังไงครับแอมครับหน้าแขกตอนนี้ยังไง หน้าไม่รับแขกแล้วครับเจ้าแอม มันมันอะไรก็พลิกได้นะเออเอายังไงครับ ยังไงครับเอาครับลูกนี้ครับหยอดตัดหยอดใช่ไหมอาร์มอาร์ม อาร์ม แอมครับน้อยครับตีหัวมาแอมหัวรีโมทน้อยแปรลูกนี้เอาครับก้ำกึ่งต้องเล่นหัวรีโมทครับมาดูหัวรีโมทเอาครับสองหนึ่งครับสองลุมหนึ่งแอมนั้นถือว่าเป็นเก่งป๊อกเดียวครับป๊อกเดียวยกให้เขาครับอยู่ในสาทรนี่เบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งป๊อกเดียวแล้วก็เบอร์หนึ่งเถียงเหนียวเอาครับ เอาครับป๊อกเดียวสาทรไม่มีใครสู้ ลูกนี้ครับโอ้เอ้าโอ้เฮ้ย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 โอ้เรียบร้อยครับช็อตนี้ต้องให้แอมโอ้ลูกตกใส่เน็ตโอ้ เอาครับ สงสัยต้องอัดฉีดครับถ้าแอมชนะต้องอัดฉีดนักกีฬา โอ้โห เอาครับแอมครับหมดหรือเปล่าครับแอมฉายายี่สิบบาทหรือว่าเถียงเหนียว ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับท่านที่เข้ามารับชมใหม่นะครับมาชมคู่ที่สองในรายการนะครับสนามเพชรเกษมนะครับจัดโดยเสี่ยเล็กเพชรเกษมแล้วและทีมงานเพชรเกษมนะครับเอาแบงค์แบงค์หัวนรกลบร้อยเอาครับเสิร์ฟลูกนี้ครับไม่ข้ามครับเจ้าอาม สงสัยจะเสร็จนะครับท่านผู้ชม เก้าต่อสามนะครับ เก้าต่อสามหรือเปล่าเดี๋ยวฟังกรรมการขานแต้มก่อน เก้าต่อสามครับมาดูแอมเสิร์ฟไปครับน้อยครับหัวรีโมทโอ้โหลูกนี้กะเอาตายนะครับ ลูกไม่ข้าม thank you เอาครับสามต่อเก้านะครับเกมสิบสองแต้มนะครับ เอายังไง แอมหัวรีโมทเอาครับอาร์มแอมทิมลูกนี้เรียบร้อยครับขาซ้ายเจ้าน้อยครับ แต่กระเจิงนะครับขาซ้ายเอาครับ อ่ะได้ได้ได้ เอาครับมือตะกร้อมือก็อยู่นะครับใครสนใจจีบมาครับตะกร้อมือครับ ใครสนใจมานี่แหละตะกร้อมือเมื่อคืนเนี่ยกินไปสองหมื่นนี่ไง ตีนแรกกับมือหามาลูกนี้ออกครับ ทดวัดศักดิ์อยู่นะครับตะกร้อมือครับ ใครสนใจแลกได้นะครับ เอาครับสิบต่อสามครับฝั่งนู้นได้สามแต้มครับเอาไข่บางบอลน้อยบางบอล แอม ยังไง หยอดใช่ไหมแอมบอกไปครับแทงยาวเจ้าอามยังไงอะแอมแอมยี่สิบบาทฉายายี่สิบบาทโอ้ แอมทำไมไม่พูดปกติในสาทรพูดดังมากครับ ผู้ต่อสู้จนรำคาญเล่นไม่ได้เหมือนกับปีศาจนะครับ เถียงก้อนเก่งเถียงเหนียวออกข้างนอกไม่ยอมพูดแม้แต่คำเดียวเป็นใบ้ครับวันนี้ยอมเป็นใบ้แอมบอกออกข้างนอกเอาครับยาวครับน้อยครับน้อยบางบอลตีลูกนี้ออกครับฝั่งนู้นเล่นยากแล้วครับ ฝั่งนู้นเล่นยากนะครับ นำโดยเสียยาวบางบอลนะครับคุมเชิงอยู่ด้านหลังนะครับถือน้ำอยู่นะครับเสียยาวบางบอล ถ้าสามหนึ่งนี้แอม ต้องต้องบอกว่าสู้ไม่ได้นะครับบอกก่อนว่าสู้ไม่ได้แน่นอน สู้ไม่ได้ครับสู้ไม่ได้ครับถ้าต่อสามหนึ่งเอาเสียยาวบางบอลลงไปนี่แอม ตายแน่ครับ
ตู้เมาไม่เป็นไร ไอ้ตู้เมา ผมไม่กลัวแล้วไอ้ตู้มันเมาแล้ว
ครับสิบต่อสามนะครับเสิร์ฟไปยังไงเอาครับลูกนี้ครับ เอาครับยังไงครับ ยังไง เอาครับสิบเอ็ดลูกนี้โอ้โห สิบเอ็ดต่อสามนะครับขาดลอยนะครับไอ้ปาเจียวคู่ต่อไปไปหาเงินมา ขานอก เอฟ ซี อ่ะคู่ต่อไปเราเตะ คู่ต่อไปเตะเก็บเงิน
เอาว่าอยากกินมา ไอ้เชี่ย
ปาเจียวเก็บมาห้าร้อยพอ อ่า
ไปนั่งเรียนไปเออ ป๊าดแค่เจ้าก็เจ็บ แต้มสิบเลย
ถามใจตัวเองดิว่าอย่าไปถามคนอื่นดิว่า
อ่ะสวัสดีครับแฮมน้อยร้อยจุดกลับมาอีกครั้งครับพี่ไก่แจ้เขาพักผ่อนครับเมื่อกี้
สองรองเกมสองรองเกม
แต้มเท่าไหร่นะพี่
สิบสอง
สองแปด
ว้าวมันจะเกมตัวไหน
สองรองเกมลอย
โอ้โหจะเกมแล้วครับ
สองรองเกม สองรองเกม สองรองเกม
แอมคนนี้แพ้แล้วจ่ายหรือเปล่า แอมคนนี้แพ้แล้ว บางครั้งก็ไม่จ่ายบางครั้งก็จ่ายครับสำหรับแอม แต่ถามว่าทั่วโลกไหมผมต้องยอมรับว่าแอมนี่ทั่วโลกนะครับนะฮะ แอมนี่เดินสายนะในสไตล์ถ้าไปพูดไปข้างนอกแล้วก็ ไม่ได้ออกสื่อมากเท่าไหร่นักสำหรับแอมนะครับเป็นครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ออกสื่อ
โจโจ
ทางด้านของ
เดี๋ยวโจผมเนี่ยให้ตะโยงพักก่อนผมไม่ไหว
ซอยเพชรเกษมหกสิบแปดนะครับ
อะไรวะ
ก็ถือว่า แอมนี่ ในสายตาแอดมินเองนะแอมเนี่ยก็ถือว่าฝีเท้าดีอีกคนหนึ่ง อยู่ในวงการเซปักตะกร้อสายเดิมพันกันมานานแล้วครับสำหรับแอมนะฮะ ทำงานเป็น messenger นะครับใช้เวลาว่าง ช่วงกลางวัน นะฮะก็ไปซ้อมที่สาทร
สองรองเกมสองรองเกม
คนที่อยู่ในบริเวณสาทรอยู่ในสวนสาทรเป็นนักกีฬาอยู่ในสวนสาทรนี้น่าจะรู้จักเขาดีครับ
เอาสิ
แอมนี่ ตั้งแต่ผมเข้า มาดูชอบเซปักตะกร้อเนี่ยเห็นเขาเดี่ยวกับ เดี่ยวกับหนุ่มสารคามนะครับที่สนามสาทร
เพราะผมลงเงินคนเดียว
หนุ่มสารคามใช้แต่ขาขวาขาเดียวนะครับชนะแอมไปนะฮะตั้งสมัยเริ่มแรกเลยนะที่ผมรู้จักกับเขา ก็ถือว่าฝีเท้าดีนะครับอีกคนหนึ่ง เกมไปแล้วครับเจ้าแอมชนะทางด้านของเจ้าน้อยบางบอนไปด้วยสกอร์สิบสอง
แอมแอมแอม
ต่อห้านะครับ คู่ต่อไปจะ คู่ไหนเอ่ยนะฮะเราก็จะไลฟ์สดไปเรื่อยๆนะครับเราจะไม่ให้ความสำคัญ เป็นคู่เป็นคู่นะฮะเราให้ความสำคัญทุกคู่นะครับเพจเราก็เป็นเพจที่ อาจจะไม่ใหญ่มากนักแต่ความสำคัญเนี่ยเท่าๆกันนะครับ อ่ะต่อเนื่องเลย
ตัดคลิปแล้วต่อเลย ตัดคลิปก่อน